สอง สาม ตาผมไม่ใช่ลายใช่ไหม นิ้วน้องหาย เรามีนักมายากลอีกคนหนึ่งได้เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเออคุณพ่อถ้าสมมติว่าผมตัดนิ้วน้องเนี่ยขาดเนี่ยเอาเรื่องใช่ไหมฮะหรือว่าไม่เอา ไม่เอานะโอเคครับพร้อม หนึ่งสอง คราวนี้นะฮะทำไมเอาเข้านะครับเราจะตัดขาแล้วนะลูก เอาหายเลย ล้อเล่นล้อเล่นใส่เข้ามาครับใส่เข้ามาโอเค พร้อม หนึ่ง สอง สาม ยังอยู่ไหม เอาอีกไหม โอเคครับขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามีของรางวัลมอบให้ เอาถุงถุงถุงนกมาครับถุงนกมา เดี๋ยวหนูคิดอะไรก็ได้นะมองหน้าคุณพ่อมองหน้าคุณพ่อเออคุณพ่อมาพามาเที่ยวเนี่ยสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
สวนสนุกที่นี่เป็นยังไงครับ
ดีค่ะ
ดีและราคาถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
โอเค เอาละเอาของพิเศษมา ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าในนี้ไม่มีอะไรซ่อนนะครับเป็นถุงเปล่าๆนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวหนูนะครับคิดอะไรก็ได้ให้กับคุณพ่อนะ แต่ระวังงูนะลูกนะมันจะมีงูกับแมงป่อง ล้วงเข้าไปแล้วหยิบขึ้นมานะลูกนะพร้อม อ่ะเอาเอาเอาผ้าผ้ามาให้ให้ให้น้องจะได้สบายใจเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผ้าสีขาวเนี่ยให้พี่ได้ไหม อ่ะใส่ลงไปในนี้นะ ใส่ลงไปในนี้เลยลูก โอเคสบายใจยัง อ่ะคราวนี้หยิบผ้าสีขาวเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมา อ่ะล้วงเลยลูก ไม่ต้องกลัวครับล้วงเข้าไปเลยลูก เอาข้างไหน อ่ะล้วงเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะกลัวเนาะไม่ต้องกลัวครับอ่ะเนี่ยสีอะไรเอออ่ะล้วงขึ้นมาครับล้วงไม่ต้องกลัว ล้วงล้วงข้างข้างนี้ อ้าว แหม แล้วเอาสีชมพูแป๋นเลยเนาะ อันนี้ให้คุณพ่อใช่ไหมคะ ใช่ด้วย <laughs> คุณพ่อคะอันนี้ของคุณพ่อใส่ใช่ไหมครับ โอ้ใช่ <laughs> ของคุณพ่อลูกของคุณแม่ลูก ของคุณแม่คุณแม่มาหรือเปล่าครับคุณแม่ฮะอ๋อสวัสดีครับโอ้คุณแม่นิยมใส่สามตัวร้อยใช่ไหมคุณแม่ <laughs> โอเคงั้นขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะครับร่วมสนุกกับเรานะครับนี่ได้ของรางวัลไปเลยนะครับ บัตรนะครับอภินันทนาการจากสวนสนุก YoYo Land นะครับสาขาซีคอนบางแคเอาไปเลยครับสุดยอดมากอันนี้เก็บไว้ดีๆนะลูกอันนี้ไปเล่นฟรีนะครับอ่ะถือเลยลูกระวังหายโอเคครับเชิญด้านนู้นครับขอเสียงปรบมือคนเก่งด้วยนะครับแม่สุดยอดจริงๆนะฮะ